ก่อนจะไปรับชม ผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในปี 2015 แคสซี่กับโคกำลังมองดูแผนที่ที่เป็นพิกัดของห้องกลางคืน ซึ่งมันได้ย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ โดยได้ข้อมูลมาจากการซื้อขาย การขนส่งระบบป้องกันเคลื่อนที่ จากกรมควบคุมโรค CDC และแคสซี่ได้ถามชีวิตของโคในอนาคตว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ทันไรโคก็ถูกดึงตัวกลับไป ตัดมาปี 2043 โคได้ถามด้วยความประหลาดใจว่าทำไมดึงเขามาเร็วผิดปกติ แรมซี่บอกว่ามีโจรสองคนแอบเข้ามาในฐานทัพเมื่อเช้านี้ และสองคนนั่นมีแผลที่แขนเป็นเลข7โรมัน พอโคเห็นก็รู้เลยว่ามันเป็นกลุ่ม7ตะวันตก ซึ่งโคกับแรมซี่เคยเข้าร่วมกันมาก่อน และกลุ่ม7ตะวันตกนี้ต้องการที่จะยึดฐานทัพ เพราะว่าที่นี่มีอาหารมากมาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะยึดได้ เพราะฐานทัพแห่งนี้มีกองกำลังป้องกันตัวเอง แต่แรมซี่รู้ว่าวันนี้พวกมันต้องบุกมาแน่ จึงเรียกโคกลับมาช่วย แรมซี่กับโคได้มาเฝ้าประตูทางเข้า สักพักก็มีรถบุกเข้ามาหนึ่งคัน และได้มีการยิงปะทะกัน จนฝ่ายโคเป็นฝ่ายชนะ แต่แรมซี่บอกว่าจำนวนพวกมันมีน้อยเกินไป อาจจะเป็นแผนลวงก็ได้ โคก็เลยโทรเช็คทางอุโมงค์ระบายอากาศ ว่ามีการป้องกันอะไรแล้วหรือยัง ก็ได้รับคำตอบว่ามีคนคุ้มกันแค่2คน เพราะมันเป็นทางลับ พวกกลุ่ม7ตะวันตกไม่มีทางรู้ได้แน่ แต่ตามคาด ดีคอนหัวหน้ากลุ่ม7ตะวันตก ได้นำทีมเข้ามาในทางอุโมงค์ โคกับแรมซี่ถึงกับงงว่ารู้ทางลับได้ยังไง โจนส์ซึ่งหนีมาเจอโค ก็บอกว่าให้ป้องกันเครื่องย้อนเวลา เพราะมันสำคัญมาก หัวหน้ากองกำลังปกป้องตัวเอง วิทลี่ได้ขอให้โคไปปกป้องเครื่องย้อนเวลากับโจนส์ ส่วนเขากับแรมซี่จะปกป้องแกนพลังงานเอง เมื่อโคกับโจนส์ไปถึงเครื่องย้อนเวลาก็เจอกับดีคอนดักอยู่หน้าประตูทางเข้า โคได้ยิงต่อสู้แล้วได้หนีเข้าไปในห้อง ส่วนแรมซี่ก็เข้ามาถึงห้องเก็บแกนกลางพลังงาน แล้ววิทยุไปบอกโคว่าเขาไปถึงห้องเก็บแกนกลางพลังงานแล้ว แต่ในห้องมีพวกกลุ่ม7ตะวันตกรออยู่ แรมซี่จึงกล่าวลาว่า โค นายต้องสู้ตามลำพังแล้วนะ เมื่อแรมซี่พูดเสร็จ โคได้ยินเสียงปืนดังขึ้น และได้ขาดการติดต่อจากแรมซี่ ทันใดนั้น ดีคอนก็ระเบิดประตูเข้ามาได้ โจนส์บอกว่าจะส่งโคไปหาแคสซี่ และช่วยแก้ประวัติศาสตร์แทนเธอด้วย เพราะว่าการส่งครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ เมื่อโคถูกส่งย้อนเวลาไป โคก็ออกมายืนอยู่นอกฐานทัพ โคถึงกับตกใจแล้วพยายามวิ่งกลับฐานทัพ ระหว่างทางก็เจอแม็กสาวที่อยู่ในกลุ่ม7ตะวันตก ซึ่งเคยเป็นแฟนเก่าของโคมาก่อน โคเลยถามว่าฆ่าโจรไปแล้วใช่ไหม แม็กก็ไม่เข้าใจสิ่งที่โคพูด อยู่ๆดีคอนก็เดินเข้ามาทักตามปกติ โคได้เกิดความสงสัยเลยถามว่าวันนี้วันอะไร เมื่อฟังแล้วเขาจึงรู้ว่าเขาถูกส่งย้อนเวลามาแค่ 3 วัน จากนั้นโคก็ถูกจับตัวไปลงโทษ เพราะหนีออกจากกลุ่มแล้วไปเข้าร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีทั้งน้ำและอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ ดีคอนได้ถามถึงทางเข้าฐานทัพว่าอยู่ที่ไหน แต่โคก็ไม่ยอมบอก ดีคอนจึงใช้มีดกรีดที่หน้าอกของโค แล้วใส่ผงหลอนประสาทเข้าไป ทำให้โคเกิดอาการหลอน จนสุดท้ายก็บอกทางลับที่จะเข้าฐานทัพ โดยทางลับนั้นจะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่ ถ้าเดินเข้าไปจะเป็นอุโมงค์ระบายอากาศ ดีคอนจึงให้ลูกน้องเตรียมตัวบุกในพรุ่งนี้เช้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมกลุ่มเจ็ดตะวันตกสามารถหาทางลับเจอ เพราะโคเป็นคนบอกนั่นเอง พอรุ่งเช้าดีคอนก็พาพวกไปบุกฐานทัพ และได้ทิ้งโคไว้ ต่อมาแม็กก็ได้เข้ามาช่วย แต่เธอยังโกรธที่โคทิ้งเธอไว้แล้วหนีไป โคจึงเล่าว่าเขาต้องหนีเพราะดีคอนจะฆ่าแรมซี่ เพราะแรมซี่ไม่ค่อยเชื่อฟังดีคอน โคทนไม่ได้จึงต้องหนีไปกับแรมซี่ เมื่อแม็กฟังแล้วจึงเข้าใจ และช่วยพาโคกลับฐานทัพ เมื่อมาถึงฐานทัพ ก็เห็นคนกำลังยิงต่อสู้กันอยู่ โคเลยบอกแม็กว่านี่มันคือกับดัก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แม็กแปลกใจจึงถามโคว่ารู้ได้ยังไง โคไม่ได้ตอบอะไรแล้ววางแผน ให้แม็กไปช่วยโจนส์ที่ห้องเครื่องย้อนเวลา ส่วนเขาจะไปช่วยแรมซี่ เมื่อไปถึงก็เห็นแรมซี่คุยวิทยุสื่อสารอยู่ โคจึงใช้ปืนยิงกลุ่มเจ็ดตะวันตกจนตายหมด เมื่อปลอดภัยแล้วโคจึงวิ่งไปหาแรมซี่ เมื่อไปถึงวิทยุสื่อสารยังมีเสียงโคพูดอยู่เลยทำให้แรมซี่ถึงกับงง โคเลยบอกว่าไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ตัดมาที่แม็ก ดีคอนกำลังใช้ระเบิดพังประตูเข้าไป และเห็นโคอยู่บนเครื่องย้อนเวลา จากนั้นก็หายไป โจนส์จึงโดนจับ แต่แม็กก็ยิงกลุ่มเจ็ดตะวันตกที่จับตัวโจรไว้ตายจนหมด ดีคอนเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนี เมื่อฐานทัพปลอดภัยแล้ว โคก็ได้ย้อนเวลากลับไปปี 2015 เพื่อหาแคสซี่อีกครั้ง ปรากฏว่าแคสซี่หาพิกัดของห้องกลางคืนเจอแล้ว ในปี 2015 แคสซี่พาโคมาดูสถานที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นห้องกลางคืน เพราะที่หลังคามีเครื่องปั่นไฟ แผงพลังงานแสงอาทิตย์เสริม แบบที่อองลีเคยบอกเอาไว้ ทั้งสองจึงลักลอบแอบเข้าไป และได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง โคเลยถามว่าห้องกลางคืนอยู่ที่ไหน แต่นักวิทยาศาสตร์กลับบอกว่า พวกเขารู้ว่าคุณเข้ามา พวกเขาที่ว่านั้นคือกลุ่ม 12 วานรนั่นเอง ทั้งสองรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ได้ถูกจับและนำตัวไปห้องควบคุม โคเลยถามว่าแล้วคนอื่นหายไปไหนหมด นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถูกฆ่าตายหมดแล้ว โคจึงรู้ได้ทันทีว่าเจนนิเฟอร์เป็นคนบอกที่ซ่อนของห้องกลางคืนนี้ กลุ่ม 12 วานรได้นำตัวนักวิทยาศาสตร์มาเพื่อเปิดประตู แต่ก็เปิดไม่ได้ ชายร่างโย่งจึงฆ่าเขาทิ้ง และใช้แผน2คือตัดประตูเข้าไปเอง และได้นำตัวเจนนิเฟอร์เข้ามา และเมื่อกลุ่ม 12 วานรตัดประตูเข้าไปได้ ภายในนั้นก็คือ ต้นกำเนิดของไวรัส หรือเรียกอีกอย่างว่าจตุระอาชาวันสิ้นโลก เหมือนที่ดีแลนเคยกล่าวเอาไว้ เมื่อกลุ่ม 12 วานรจะเข้าไปเอา ก็เจอกับระบบการป้องกันความล้มเหลวทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้ เจนนิเฟอร์ก็เริ่มหัวเราะออกมา แล้วพูดใส่ไมค์ในห้องควบคุมว่า ฟังทางนี้ผู้ที่มาช้อปปิ้งในห้องกลางคืน หน่วยคอมมานโดกำลังจะมาแล้ว โคเลยเข้าไปถามเจนนิเฟอร์ว่า เธอกำลังจะทำอะไร เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าเธอเป็นคนหลอกให้กลุ่ม 12 วานรให้มาที่นี่เอง พอรู้ว่ามีระบบป้องกันอยู่ ชายร่างโย่งก็เลยเดินเข้ามาในห้องควบคุม และพาเจนนิเฟอร์ลงไป เพื่อถามรหัสฉุกเฉิน แต่เจนนิเฟอร์บอกว่าจะบอกแค่โคคนเดียว ชายร่างโย่งก็ถามว่าเธอชอบโคเหรอ แต่เขาฆ่าพ่อเธอนะ เมื่อเจนนิเฟอร์ได้ยินแบบนั้น ก็หัวเราะขึ้นมา พวกกลุ่ม 12 วานร ก็นำเจนนิเฟอร์ไปขังไว้กับโคที่ห้องควบคุม แล้วก็หนีไป แต่เจนนิเฟอร์รู้รหัสเปิดประตูห้องควบคุม โคจึงบอกว่าให้เธอไปเปิดห้องเก็บร่างต้นกำเนิดด้วย เพื่อที่จะทำลายมันทิ้ง เมื่อปิดระบบป้องกันการล้มเหลว ถึงได้รู้ว่านี่เป็นกลลวง เพราะกลุ่ม 12 วานรยังไม่ไปไหน จากนั้นพวกมันก็นำร่างต้นกำเนิดไวรัสออกมา โคก็ได้ส่งซิกให้แคสซี่ที่อยู่บนห้องควบคุม ให้กดปุ่มระบบป้องกันไวรัสหลุดออกมา โดยจะต้องกดปุ่มพร้อมกัน2ปุ่ม ทั้งด้านล่าง และในห้องควบคุมพร้อมกัน พอโคกดเสร็จก็รีบพาเจนนิเฟอร์เข้าไปหลบในห้องเก็บร่างต้นกำเนิด จากนั้นไฟก็เผาห้องทดลองไปพร้อมกับร่างต้นกำเนิด เมื่อชายร่างโย่งเห็นภารกิจล้มเหลว ก็รีบหนีโดยพาแคสซี่ไปด้วย เมื่อทุกอย่างปลอดภัยแล้วโคก็ได้ออกมา และได้เห็นว่าแคสซี่หายตัวไป จึงได้รีบวิ่งออกมา และเห็นชายร่างโย่งกำลังพาแคสซี่ขึ้นรถตู้ โคจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ยังไปไม่ถึงก็โดนดึงตัวกลับเสียก่อน หายตัวไปต่อหน้าเจนนิเฟอร์ทำให้เจนนิเฟอร์คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพหลอน เมื่อโคกลับมาถึงปี 2043 ก็พบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด โดยถูกกลุ่มเจ็ดตะวันตกยึดครอง เอาละครับ ก็ได้จบกันไป โคได้ทำลายร่างต้นกำเนิดไปแล้ว โคก็ยังไม่ถูกลบตัวตนออกไป แต่อนาคตในปี 2043 ได้เปลี่ยนไป โดยถูกยึดครองโดยเจ็ดตะวันตก โคจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ แล้วแคสซี่ล่ะ ใครจะเป็นคนช่วยเธอ ให้พ้นจากเนื้อมือของกลุ่ม 12 วานร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ